ยง โนเนียหนุ่มปัญหา มารุมมาเรา
แม่แก้มขาวสาวชบา ในอุรา ร้อนรุ่ม
มาแล้ว
จิตหนู
ทำไมอ่ะ
ที่เห็น
ดีเลยจ้ะพี่
ฉันจะ ไป
โอ้
ร้อง ไปเต้น
แหม
ให้เขาเห็น ขาขาว จะแต่งหน้า หวานหวาน
แบบนั้นแหละจ้ะ
ให้ไพรวัน ตาวาว พี่สายบัวเป็นอะไรนักหนาเฮ้ย
แต่งสวยไปหรือเปล่าเนาะ
นั่นนะสิ
หนู อินดี้ ยังเป็นเด็ก ไม่ใช่ นางเอกโด่งดังกราบแฟนทุกฝ่ายที่ได้ ฟัง อย่าให้ หนูนั่งเพ้อฝัน อินดี้ วิงวอน
พี่สาวนะคะ
กราบไหว้ ท่านที่จะให้ รางวัล
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวอีกสักคนนะ
สิบนิ้วปันปัน
ขอบคุณนะคะ
ขอวันทา
ก็ชบานะกำลังมีความรัก คนมีความรักเนี่ย มันก็ต้องแต่งตัวสวยกันเป็นเรื่องธรรมดานะสิจ๊ะ
เห็นด้วย
แหมพี่ชบา
แหม
สนับสนุนเลยเรื่องนี้นะ เราเป็นสาวสวยขนาดนี้ รออะไรก็ต้องอยากมีแฟนเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่
อืม
โอ้โห
นี่ ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะชบา
นั่นน่ะสิ
อย่าลืมนะเนี่ยว่ามีน้องสาวตัวน้อยๆหัดเป็นตัวอย่างที่ดีบ้าง
ใช่
หัดช่วยพี่ทำงานบ้าน ช่วยพี่ไปขายของในตลาดบ้าง
โอ๊ย
ใช่
ดูสิ ไปหาเจ้าไพวัน
ทำไม
ฉันเนี่ยนะ ไม่เห็นมันจะสนใจแกเลย
ตายแล้วนี่พี่สายบัวพี่ไม่รู้พี่จะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้
รู้ได้ยังไงว่าพี่ไพรวันนะเขาไม่สนใจฉัน
ใช่จ้ะ
เวลาฉันไปหาพี่ไพรวันนะ
ทำไม
เขาก็ทำตาหวานเยิ้มไปแล้วก็เยิ้มมาใส่ฉันตลอดเลย
โอ้ย เขาง่วงนอนหรือเปล่า
พี่สายบัวพี่ไม่ต้องเลยฉันจะมีความรักน่ะมันก็เรื่องของฉันและที่สำคัญผู้หญิงก็ต้องคู่ผู้ชายเป็นเรื่อง
นี่
ถูก
ธรรมชาติอยู่แล้วใครจะไปเหมือนพี่ล่ะฮะ
อืม ทำไมฮะ
ขึ้นคานแน่
นี่ อย่าพูดแบบนี้นะ
ใช่จ้ะ
ฉันก็ต้องทำงานหาเลี้ยงพวกเธอนั่นแหละ
โอ๊ย
เอาอย่างนี้ไปช่วยพี่ทำงานบ้าน หรือไม่อย่างนั้นก็ไปตลาดกับพี่
ไม่อะ
พี่ อย่าไปว่าน้องมันเลยไอ้เรื่องงานบ้านงานเรือนเนี่ยเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยช่วยพี่เอง
ทำไม
น้อง
ใช่
อืม
จะไปไหนก็ปล่อยมันไปเถอะพี่
พี่อย่าบ่นฉันนักเลยนะ เอาเป็นว่าฉันขอไปหาพี่ไพวันก่อน
น้องพี่เนาะ
ไปหากำลังใจก่อน แล้วฉันจะไปช่วยพี่ขายของกันแล้วกันนะ
พูดแล้วนะ
จ้า
ฉันให้แค่วันนี้วันเดียว จะบอกให้นะ หากแม้ว่าเธอเนี่ยน้ำตาเช็ดหัวเข่าขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วแล้วก็หางตาฉันจะไม่แลเลย
อืม
ไป
ไปเลย ไปหานมเลี้ยงลูกเลย
สนใจกันแล้วกันนะ ไม่สนับสนุนนี่ยังว่าไม่ต้องสนใจจ้า
ใช่
แหม
ชบาน่ะ
น้อยๆเลย น่าเอ็นดูจังเลยเนาะ
พี่จ้าหนาวมะน้องหนาวหัวใจแผ่วแผ่วใกล้เข้ามานิดขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่อย น้องหนาวแล้ว
ซ้อมไว้เลยนะ
ว่าพรามพางซ้อม สมมุติว่าคุณพ่อบ้าน เอาแต่ยิ้มหน้าบ้าน เอาแต่จ้องมองเรา วิอายวิอาย สองหยิบสองจับแล้วสองสะบัดปูเตียงสะบิงสะบัดดัดสำเนียงอ่อนเสียงซะหวานแจ๋วพี่จ้าหนาวไหมหนาวไหม น้องหนาวแล้ว
อย่าถามว่า
พี่จ้าหนาวไหม น้องหนาวผิวกายแผ่วแผ่วใกล้เข้ามานิดขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่อย น้องหนาวแล้ว
เป็นไงพี่ ดีมาก
ได้ไหมจ๊ะ วันนี้เป็นกำลังใจให้ชบาด้วยชบาน่ะจะไปบอกรักพี่ไพวันวันนี้เลย
เอาแล้วครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร